สวัสดีครับ มาพบกันอีกไฟล์หนึ่งนะครับสำหรับไฟล์นี้เนี่ยผมจะมาแนะนำถึงการใช้งานตัว ทัชสกรีนนะครับ Samkoon ที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ หลังจากไฟล์ก่อนหน้านะครับ ผมได้แนะนำการติดต่อผ่านตัวบอร์ด PLC นะครับเป็น F PLC Mitsubishi นะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สี่สิบ หรือว่ารุ่น ยี่สิบ เอ็ม ที นะครับ แต่ในไฟล์นี้นะครับมา ทำความรู้จักกับเจ้า Arduino นะครับ เป็นตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ มีนักพัฒนานะครับ เล่นกันหลากหลายมากนะครับ วันนี้ผมก็เลย ลองจับเจ้า Arduino นะครับ มาติดต่อกับตัวหน้าจอทัชสกรีนของเราดูนะครับ ว่ามันสามารถที่จะติดต่อได้ไหมนะครับ ในที่นี้เนี่ย ผม จะใช้เจ้า Arduino นะครับ ตัว Uno นะครับ อาร์ สาม นะครับ ติดต่อผ่านตัว Serial Port นะครับ เป็น ไอ สองสามสอง นะครับ ผ่านเจ้าตัว ไอ สองสามสอง ฝั่งเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ จะเป็นระดับแรงดันที่เป็น ที ที แอล นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราแปลงนะครับจาก ที ที แอล มาเป็นระดับที่ใช้ในการสื่อสารปกตินะครับ ด้วย ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของพวก ไอ ซี พวก แม็ก นะครับ สองสามสอง อะไรพวกนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมได้ดีไซน์เจ้าหน้าจอตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมให้รับค่าอนาล็อกนะครับ Input นะครับ ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ เสร็จแล้วก็มีตัว Analog Output นะครับ ตัวนี้ก็ ลองเขียนเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม ดูนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เป็นตัว pin ที่ เอาไว้สำหรับ on off bit นะครับ bit number สิบสาม นะครับ ส่วนตัว pin number number แปด นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัว input นั่นเองนะครับ ตัว input นะครับ หลังจากนั้นมาดูที่ตัวบอร์ดนะครับ ตัวนี้เนี่ย ขาที่ศูนย์กับขาที่หนึ่งนะครับ ผมได้ ต่อเป็น อาร์ เอ็กซ์ กับ ที เอ็กซ์ เอาไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกาวร่วมนะครับ เป็นกาวร่วมกับตัวตัวสัญญาณของตัวหน้าจอทัชสกรีนนั่นเองนะครับ ส่วนขาที่เจ็ดนะครับ ขาที่เจ็ดเนี่ย จะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับ ผ่าน R นิดนึงนะครับ ลงศูนย์โวลต์นะครับ ที่กราวที่ขานี้นะครับ เพื่อที่จะให้ แอล อี ดี นั้น on ตอนที่ผมกดปุ่ม นะครับ ตอนนี้เนี่ย pin สิบสามเนี่ยผมย้ายมามาอยู่ที่ pin ที่เจ็ด number เจ็ด แล้ว นะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว pin ที่ แปด ตัวนี้ผมต่อ R ไว้ตัวหนึ่งนะครับ R ตัวนี้เนี่ยจะเป็น R pull up นะครับ ต่อไว้กับขา แปด กับ สามจุดสาม โวลต์ นะครับ แล้วก็ผมต่ออพอดีผมไม่มีตัว ฮาร์ดแวร์นะครับ เดี๋ยวผมตั้งใจว่า จะทำเป็นลักษณะของ shield นะครับ ที่เป็น shield PLC นะครับ มาให้เราลองเล่นกันนะครับ จะเป็นตัววงจรที่เป็น input นะครับ แยก isolate นะครับ แล้วก็ output เป็น output transistor เหมือน PLC อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายาม หาเวลามาทำตรงนี้นะครับ ส่วนในไฟล์นี้ก็เดี๋ยวผมจะ simulate โดยการเอาสายไฟตัวนี้นะครับ ลองจิ้มดูก่อนนะครับ เพื่อที่จะเห็นภาพว่ามันสามารถที่จะรับส่งค่ากันได้ระหว่างบอร์ดตัว Arduino นะครับ กับตัวทัชสกรีน Samkoon ของเรานะครับ โอเคนะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับ เป็นตัว Analog Input นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมใช้ตัว วี อาร์ นะครับ วี อาร์ นะครับ จ่ายขาเข้าไปที่ เอ ศูนย์ นะครับ Analog Analog ศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกอีกสองขามันก็คืออ่าตัว ห้า โวลต์กับ ศูนย์ โวลต์นั่นเองนะครับอ่าคราวนี้นะครับลองมาดูกันที่หน้าจอของเรานะครับ ผมจะ test ให้ดูตัว Analog ก่อนนะครับอ่าผมจะลองหมุนตัว Analog นะครับ อ่านะครับเห็นไหมครับผมหมุนเพิ่มค่าขึ้นไปนะครับ จนถึง maximum มันนะครับปื๊ดนะครับ นี่ก็คือพัน ยี่สิบสามนะครับ แล้วก็หมุนกลับลงมานะครับ นะครับ ปื๊ดอย่างนี้นะครับ ก็ จะเห็นว่าตัว เกจมิเตอร์ แล้วก็ตัวเลขของเราก็สามารถที่จะรับค่าอนาล็อกจากเจ้า Arduino ได้แล้วนะครับ นี่ก็คือตัว Analog Input นะครับ ส่วน Analog Output เนี่ยเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ อาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ ตรงนี้ผมให้ pin number สิบสาม นะครับ ปกติจะมีอยู่ แอล อี ดี อยู่ที่บอร์ดแล้วนะครับผมก็ลองเลื่อนขึ้นนะครับ ให้ on ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นว่า แอล อี ดี on นะครับ ผมสไลด์ลงมานะครับ มันก็จะ off นะครับ จะ on นะครับ ส่วน pin number เจ็ด ตรงนี้นะครับในหน้าทัชสกรีนผมเขียนไว้ number สิบสาม นะครับพอดีผมสลับใน source code นะครับ ก็ผมสั่ง on นะครับ จะเห็นว่า แอล อี ดี ตัวนี้ on นะครับ สั่ง off นะครับ ก็จะมันก็จะ off นะครับ นะครับ ก็สามารถสั่ง on off ได้นะครับ ส่วนเจ้าตัว Arduino ตัวนี้นะครับ ปกติเนี่ย อ่ามันจะ active high นะครับ นั่นหมายถึงว่าเราจ่ายไฟเข้าไปอ่าห้าโวลต์นะครับ เป็นระดับระดับ ที ที แอล เนี่ย มันจะได้รับสัญญาณที่ input มันว่าอ่ามัน ได้รับสัญญาณ Active เข้ามานะครับ แต่โดยปกติบางครั้งใน PLC เองเนี่ยเราจะจ่ายเป็น output ศูนย์โวลต์นะครับ อันนี้อาจจะ invert กันนิดนึงนะครับ คราวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจ่ายเป็นตัว R ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว R อ่า pull up นะครับ มันจะวิ่งไฟจาก วี ซี ซี นะครับ ไปให้กับตัวขาที่ แปด ก่อน ดังนั้นจะเห็นว่าขาที่ แปด ในในตัวทัชสกรีนของเราก็จะ on อยู่นะครับ เมื่อผมต้องการให้มัน off นะครับ ผมก็จะเอาสัญญาณที่ขา แปด ตัวนี้ผมจำไว้นะครับ ลงที่ศูนย์โวลต์นั่นเองนะครับปื๊ดนะครับ เดี๋ยวโทษนะครับปุ๊บนะครับ จะเห็นว่า แอล อี ดี แอล อี ดี ของเราดับนะครับ โทษนะครับ ปุ๊บนะครับ ดูดูที่ตรงนี้นะครับตึ๊บนะครับ on นะครับ off นะครับ on off on off นะครับ จะเห็นว่าอันนี้ลำบากนิดนึงนะครับ พอดีผมใช้ตัวสายไฟจิ้มเอานะครับ พอให้สามารถที่จะทดลองได้นะครับ ก็จะทำให้เราเห็นว่าเราสามารถที่จะ ติดต่อนะครับเจ้า Arduino นะครับ ผ่านตัว Serial Port นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมใช้ Communicate แบบ Modbus นะครับ ซึ่งตัวของตัวเจ้า Samkoon เนี่ยทัชสกรีนตัวนี้มันรองรับ Modbus อยู่แล้วนะครับ เราก็เขียนอ่า Modbus ในตัวของทัชสกรีนนะครับ เสร็จแล้วก็ เขียนในส่วนของตัว source code นะครับ ที่เป็น Modbus Library ของตัว Arduino ลงไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับที่สามารถที่จะทดลองแล้วก็ทำให้เห็นภาพว่าเราสามารถติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวไฟล์ต่อไปผมจะ อลองดูเจ้า Arduino มาให้เล่นกันนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็มี Library ให้ใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ข้อมูลก็หาง่ายขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากในส่วนของเว็บไซต์ หนึ่งร้อยแปด Engineering นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับไฟล์นี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับ และก็สวัสดีครับ